สวัสดีครับแสงทองพารวยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel กับวิถีเรียบง่ายเนาะค่ะ วันนี้เฮากาสิมาขอโชคขอลาภพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะอยู่ที่หมู่บ้านพงพจน์ตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะเฮาสิมาขอโชคขอลาภตามลาวพัฒนาเนาะงวดประจำวันที่ 3 กันยายนพุทธศักราช2568เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาไปจุดธูปขอโชคขอลาภปู่ย่าในกันเลยค่ะ
น้องครับพี่น้องครับ จุดธูป
ตั้งจิตอธิษฐาน
ขอพร ครับอธิษฐานขอพรไว้ครับแสงทองพารวยเชิญครับ
สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปีกายะวาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตาติยัมปีกายะวาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ สาธุ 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 มื้อนี้ลูกขออนุญาตพ่อแก้วแม่แก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ช่วยเปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินการงานมื้อนี้ลูกมาขอโชคขอลาภตามลาวพัฒนาข้ามโขงงวดประจำวันที่ 3 กันยายนพุทธศักราช2568หมู่ขอบุญบารมีปู่กับย่า ช่วยดลบันดาลให้เลข แตก3ตัวตรงๆ นะคะมื้อนี้ลูกก็บ่ได้มารบกวนปู่ย่าลูกมาขอโชคขอลาภขอบุญบารมีปู่กับย่า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆสุผู้ทุกคนนะคะเด้อสาธุ สาธุ เมตัญจะมหาราโภปิโยนาคะกันทะปริตัง สาธุ วันนี้ลูกขออนุญาต พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพ่อแก้วแม่แก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี ขอให้เลขธูปที่อยู่ในมือของลูกนี่แตก3ตัวตรงๆลาวพัฒนาข้ามโขงงวดประจำวันที่3กันยายนพุทธศักราช2568ขอให้ดวงดีดวงเฮงดวงเปิดแตก3ตัวตรงๆนะโบเดอร์ สาธุ เดี๋ยวเรามาดูเลขธูปกันเนาะ
เดี๋ยวไปดูเลขธูปไปกันเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขไปด้วยกันครับพี่น้องครับน่าจะเป็น5ครับพี่น้องครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมคนละไลค์คนละแชร์นะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ครับ FC ท่านอื่นได้เห็นนำแน่ ครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้องครับเพื่อจะมีแนวทางดีๆมาฝากเนาะ ครับพี่น้องครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเลยพี่น้องเด้อรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เอาบทส่งเสริมและสนับสนุนเล่นการพนันเป็นอันขาดครับพี่น้องครับ ผู้เดือนว่า มีความเสี่ยงสูงครับพี่น้องครับ เฮาก็เบิ่งเป็นแค่แนวทาง ครับเฮาเองเฮาก็บ่รู้ว่ามัน สิออกตัวใดดอกพี่น้อง
ใช้พิจารณญาณในการรับชมนำเนาะ
ตัวเลขหาได้ครับพี่น้องเด้อ
เราลุ้นตัวที่สองไปแล้วกันนะคะ
รวยทันใจ
ช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel กับวิธีเรียบง่ายกันเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC เนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่ให้ มี กำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่น้องต่อเนาะถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่มี ช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่คอย ส่งเสริมสนับสนุนเนาะ ก็ให้เฮงๆปังๆนะครับพี่น้องเด้อ ถูกหวยรวยเบอร์ไปในการใด หยิบจับอิหยังก็ให้เป็นเงินเป็นทองเด้อซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถูก คิดหวังสิ่งใดก็ให้ประสบผลสำเร็จ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
สาธุสาธุ ไม่ไหม ไม่ไหมนี่
เบิ่งว่า
ไม่
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ รอทูบแล้วนี่ปิดเครื่องรอทูบแล้วนี่
ในตัวนั้น
กับได้อยู่รอให้มันโผล่ก็ร้อยตายอีกช็อต
โอ้
ผมก็จะไปประกอบกันพอดี
แสงทองพารวยเว้าผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี่นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แสงทองพารวยก็ยังเว้าบ่ทันเก่งยังบ่ทันคล่องบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง มีข้อตกบกพร่องบ่ใดก็ให้พี่น้อง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อเพื่อสิได้นำไปปรับปรุงเนาะให้มันดีขึ้นต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง
ให้คอมเมนต์ไปในทางที่สร้างสรรค์ในเด้อ
เออเนาะคอมเมนต์ไปในทางที่สร้างสรรค์ได้อพี่น้อง
ทางที่สร้างสรรค์ บ่แม่นว่า
ผู้ใหญ่บ้านประกาศเลย
คอมเมนต์แล้วหมดกำลังใจ
แม่น
แม่น
ติชมกันได้เนาะ
เออที่ชมกันได้แต่ว่าก็ให้กำลังใจกันไปซั่นล่ะเฮาก็อย่า
แม่น
คอมเมนต์ในทางที่
ไปที่คณะกรรมการลานให้
รุ่นตัวที่สองไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
กรรมการ ไปที่คณะกรรมการลาน ไม่ทราบเดี๋ยว
ศูนย์บ่
เก้า
ไม่ศูนย์ก็เก้าเนาะ
แปด
อืมแต่แปดเป็นไปไม่ได้
ว้า
หัวมันโต
สองติด
สอง
อืมสมชัยสุขจันทร์
เก้าบ่
แมน เครื่องบินกระพานท้องลำแล้วเนาะมานั่ง นี่ยังเนาะ แสงทองพารวยว่าไงครับ
เลข
สองหรือเก้าครับ
เลขสอง
แปด แปดเก้าเว้ย เก้าไหม
เก้าบ่ ธูปอะไรเนาะ เก้า
โอ้
59ก็ ออกไทยไปแล้วเนาะ59นี่ สองก้อนพอดีเลย สองก้อนพอดีเลย
อืม เดี๋ยวพอดีเนาะ
แปดหรือเก้าครับ
เก้า
เก้าเนาะ
มันก็เห็นอันนั้นนะ ก๋วยเตี๋ยวที่ตัวว่าเนี่ย
อืม
ถ้วยนี้อยู่ทางลงทานบ่
แม่น
ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
อันเนี้ย
ไอ้
โอ้ยเนาะ
เอา
ไม่รู้
อะไรเลยเนี่ยสักอย่างอะไรก็เห็นเอาลงอู้
ไปมาแล้ว
จานเบลอถ้วยเบลอเลย
ไม่ถ้วยมันเบลออีดีแต่ มันให้มาก็ซ้ำที่เรากินกันนั่นแหละ
ไม่กี่บาท 50 บาทป่ะ
ก็เท่าไหร่นะพี่ เออไม่ถ้วยมัน60แต่การให้ของเขาก็อยู่ประมาณที่เรากินร้านทั่วไป ปริมาณประมาณ40-50
ก็เห็นมันให้เยอะนะ
ไม่ครับ signature ก็คือถ้วยไง
อืม
ถ้วยใหญ่ใช่ ให้เยอะนะเขาถ่ายรูป
94บ่
เขาลงโปรโมทเขาเนาะ
เออ
มันจะพาไปกินอยู่เนาะ
เนื้อพาไปเนี่ย
เออพาแม่นำหนึ่งไปกินเนี่ยให้เรากินเออถ้วย
ถือเลขมืออื่นเนี่ย
ถูกหวยมือนี่นะ
อืม
แต่สู้ถ้วยก๋วยจั๊บไม่ได้60 บาทกันเนาะเนาะ
ก๋วยจั๊บใหญ่กว่าป่ะ
ก็เท่ากันนะถ้วย
มันมีข้าวขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
ไม่คนละร้านถึง
อ๋อ
แต่มันก็อร่อยอยู่เพิ่นว่าไม่อร่อยเพิ่นว่า แล้วก็แสบอยู่
เก้า
แสบของเพิ่น
เป็นเก้าก็ได้เป็นแปดก็ได้นะตัวที่สองนั่น
อืม
ตัวที่สามไม่ใช่หนึ่งอีกบนนี้
ก็นั่นดิที่สิตัวเดียวกันแท้
ฮะ แม่นอยู่บ่เว้ย
แม่ทางกลางดี
เป็นสีมั้ง ตัวนี้เป็นแปดอะไรเนาะ
อืม
เป็นแปดก็ได้เป็นเก้าก็ได้
ใช่
เขียนสองอัน
เลขอะไรเนาะตัวที่สามนี่
หนึ่ง
มันปริศนาจังเลย
หนึ่ง
หนึ่งคือกัน
หนึ่งแน่นอน
อืม
พอเดือน591 581
581 591
เออ
591 581
เอาเก้าก่อน
เมียน
อืม
หนึ่งอีหลีเลยครับพี่น้อง
หนึ่ง
ก็ได้กันหนึ่ง
เก้า เป็นแปดก็ได้เป็นเก้าก็ได้
คือเห็นแปลงหายังไง
แม่นตัดเนาะ
เนาะ
เอาหาเดี๋ยวให้แสงทองพารวยสรุปให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ ครับหลังจากจุดธูปเสี่ยงทายธูปมงคลเด็ดเรียบร้อยแล้วให้แสงทองพารวยสรุปให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งเชิญแสงทองพารวยครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปเลขธูปนะคะที่เราจุดธูปขอโชคขอลาภปู่กับย่าได้เนาะค่ะเลขธูปที่เราจุดออกมาได้ก็คือ591เนาะค่ะ แล้ว581นี่คือ พี่น้องย้อนไปเบิ่งในคลิปเนาะเพราะว่าเลขเก่ามันคล้ายๆเลข8เนาะค่ะพี่น้องคะก็เลยกันให้ พี่น้องเบิ่งซื่อเนาะค่ะพี่น้องคะพี่น้องก็อย่าลืมนะคะ เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเนาะอย่าลืม59 56นำเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็91 61เนาะค่ะ58 81กับ51เนาะค่ะพี่น้องคะ
หาหนึ่งครับ
นี่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องพี่น้องมากพี่น้องกระจัดนะคะพี่น้องเฮงๆปังๆนะคะเนาะแคปค่ะแคป
ให้พร FC ได้น้อยๆ
ค่ะ ท้ายนี้กาแสงทองก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC เนาะคะ ทุกๆท่านนะคะที่ได้เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel แล้วก็วิธีเรียบง่ายเนาะค่ะแสงทองขอขอบุญบารมีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้เนาะค่ะดลบันดาลให้พี่น้องดวงดีดวงเฮงดวงเปิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยลาวพัฒนาปัญญากันเนาะงวดประจำวันที่ 3 กันยายนพุทธศักราช 2568 ค่ะ ปังๆค่ะ
หนึ่งบางๆครับ